สวัสดีครับ SC Channel นะครับ มาแล้วครับผม ก็วันนี้ชวนพี่ๆมารับชมรถขุดคูโบต้านะครับ kx เก้าหนึ่ง สาม sx AC นะครับผมเนี่ย ก็ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวรถขุด สาม ตันของคูโบต้าที่ได้รับความนิยมอีกตัวหนึ่งนะครับ ถัดจากตัว u ห้าสิบห้า มานะครับเนี่ย ต้นมะพร้าวเดียงมาแล้วครับผม ก็นี่นะครับเป็นลูกค้ากลุ่มไม้ยางนะครับ เอาตัวรถขุด สาม ตันคูโบต้ามาคีบไม้นะครับ เป็นไม้ยางนะครับเนี่ย ก็ถือว่าการทำงานค่อนข้างจะคุ้มค่านะครับผม นี่เราสังเกตว่ามีใบมีดดันดินหน้าของรถขุดกดอยู่ด้านหน้านะครับผม ก็เพื่อที่จะขึ้นรถบรรทุก สิบ ล้อนะครับเนี่ย ก็ถือว่าปกติแล้วถ้าหากว่าคีบขึ้น สิบ สิบ ล้อเนี่ย ก็จะเป็นแนะแนะนำตัว u ห้าสิบห้า หรือว่ารถขุด ห้า ตัน kx หนึ่งหกหนึ่ง ตัวก่อนหน้านี้นะครับผม แต่ตัวนี้ก็สามารถที่จะทำได้ แต่ลูกค้าก็เอาใบมีดดันดิน่ากดไว้นะครับ เพื่อที่จะยกระดับให้สูงขึ้นนะครับเนี่ย ก็ตัวนี้จุดเด่นนะครับ มาดูในเรื่องของสเปคเบื้องต้นนะครับ ก็น้ำหนักอยู่ที่ สามพันสามร้อยยี่สิบห้า กิโลนะครับผม ก็แรงม้าอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดหก นะครับ แรงม้า ความยาวตัวรถนะครับอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตรนะครับ ความกว้างตัวรถอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร จำนวนชุดลูกกลิ้งนะครับ ก็อยู่ที่ สาม ลูกนะครับเนี่ย นี่ครับผม ก็ถือว่าทำงานได้คุ้มค่านะครับ ตัวรถขุดคูโบต้า ราคาเงินสดอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นห้าพัน นะครับ รวมระบบคิดเรียบร้อยแล้วนะครับผม พร้อมใช้งานนะครับ ก็ถ้าเป็นกรณีทำดาวลูกค้าใหม่ก็เริ่มที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน นะครับ แล้วก็มีเงินช่วยเหลืออีกต่างหากนะครับผม ก็ถ้าเป็นลูกค้าเก่าก็สามารถประเมินเกรดได้ เกรด A plus ก็ลด สอง บาท เกรด A ก็ลดบาท ห้าสิบ นะครับ อยู่ประมาณนั้นนะครับผม แล้วก็มีแคมเปญช่วยให้อีกมากมายนะครับ เพื่อที่จะรองรับลูกค้าไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเก่าหรือว่าลูกค้าใหม่นะครับ นี่นะครับ ดูสังเกตได้เลยว่ายกขึ้นได้ทีละหลายท่อนเลยนะครับผมเนี่ย ก็ถือว่าเป็นสินค้าที่คุ้มค่าอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นรุ่นที่คุ้มค่าและก็น่าใช้อีกตัวหนึ่งเลยนะครับเนี่ยของคูโบต้านะครับ kx เก้าหนึ่ง สาม sx AC ของคูโบต้านะครับ ก็โอเคครับผม SC Channel นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยทางพี่ๆไว้ด้วยนะครับ พี่ๆมีอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ลงมาที่ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวไว้รับชมคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม